เอาละครับจับกระแสใต้วันนี้นะครับขอต้อนรับท่านนันทวันเจริญนันทวัฒน์เจริญวัฒน์นะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีในไล่ๆประเด็นนะครับสวัสดีครับท่านรองครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่เบาเกียงน้องยิ่งออม
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
ต้อนรับสู่แหลงข่าวชาวใต้นะครับท่านครับวันนี้เลยนะนี่คอรมอจุดไม่ก็
อืม
มีประมูลองค์การโปรดเกล้าวันนี้ใช่ไหมครับท่านครับแน่นอนครับแต่ว่าคอ
ยังไม่ทราบครับ
<laughs> แต่ว่าคอรมอเนี่ยก่อนหน้านี้ก็อนุมัติงบในเรื่องของการฟื้นฟูเกษตรกรผู้ประสบภัยน้ำท่วมกันมานะครับและก็เมื่อที่ผมเกริ่นไว้ครับในเดือนกรกฎาคมเดือนสำคัญนะวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกันด้วยนะครับกิจกรรมของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเราเริ่มจากกิจกรรมสำคัญกันก่อนเลยนะครับท่านรองครับก็คือกระทรวงมหาดไทยนะครับมีข้อสั่งการเรื่องของการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในห้วงเดือนกรกฎาคมนี้ผันปลื้มมั่งครับ
อืม
ก็ในส่วนของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดสุราษฎร์ธานีเองหรือว่าหน่วยงานราชการภาคเอกชนต่างๆ
ครับ
รวมถึงพี่น้องประชาชนนะครับได้มีการจัดกิจกรรมต่างๆเพื่อการเฉลิมพระเกียรติในวันเฉลิมพระชนมพรรษาของในหลวงนะครับซึ่งสำคัญของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับก็ มีอยู่สามส่วน
ค่ะ
นะครับส่วนแรกก็คือการเผยแผ่พระเกียรติคุณนะครับอันนี้ก็จะมีการจัดโต๊ะหมู่นะครับโต๊ะหมู่บริเวณอาคารต่างๆประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์นะครับซึ่ง
อืม
ทุกหน่วยงานทุกหน่วยงานราชการจะมีการตั้งโต๊ะหมู่กันแล้วก็มีการประดับ
ค่ะ
ธงประดับธงตราสัญลักษณ์แล้วก็จะมีการตั้ง พาพุกพาระบายสีถึงเราจะเห็นนะครับพาข่าวเรื่องในสถานที่ราชการต่างๆนะครับซึ่งจะ
อืม
ทำตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับส่วนการลงนามถวายพรในเว็บไซต์ต่างๆก็จะมีหน่วยงานดำเนินการนะ เปิดเว็บไซต์ให้เชิญชวนให้พี่น้องประชาชนลงไปลงนามถวายพรได้ตั้งแต่วันที่สิบห้าถึงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับ
ค่ะ
ส่วนการจัดพระราชพิธีนะครับทศนีจะจัดวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมนะครับก็จะมีสามสามภาคเหมือนกัน
อืม
ค่ะ
อืม
ภาคเช้าก็คือมีการทำบุญตักบาตรเจ็ดโมง
อืม
นะครับหน้าศาลากลางแล้วก็แปดโมงก็จะมีการถวายสัตย์ปฏิญาณเป็นข้าราชการที่ดีแล้วก็จะเป็นพิธีช่วงเย็น ช่วงเย็นก็จะเป็นการ ถวายราชสักการะวางพานพุ่มนะครับแล้วก็จุดเทียนชัยพระพร
ค่ะ
นะครับนี่เชิญเชิญพี่น้องมาชมรวมได้นะครับในวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมนะครับที่ศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานี นะครับแล้วก็อีกอย่างก็คือเรื่องของการบำเพ็ญประโยชน์ต่างๆนะครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งจะมี กิจกรรมจิตอาสาต่างๆในวันที่ยี่สิบแปดนะครับซึ่งทางจังหวัดจะประกาศอีกครั้งว่าจะจัดที่ไหนอย่างไรครับ
อืมค่ะนั่นก็คือกิจกรรมที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีจัดขึ้น
อืม
ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ ทีนี้ก็มาถึงงานเป็นอีเวนต์ในบ้านเรากันบ้างนะคะท่านรองค่ะ
ครับ
การจัดงานเทศกาลเงาะโรงเรียนนาซานจีไอนี้ครั้งที่ สามสิบสาม กันแล้วค่ะท่านรองพูดถึงความสำคัญของงานนี้สักนิดค่ะ
ก็ งานโรงเรียน นาซานก็คือ อยู่ในคำขวัญของจังหวัดสุราษฎร์ธานีอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นสินค้า
ค่ะ
จี ไอ คือสินค้า ทางภูมิศาสตร์ของ อำเภอบรรณาซานตรงนี้นะครับซึ่งรสชาติก็ไม่เหมือนกับเงาะอื่นๆ
ค่ะ
อ่า
นะ
หวานล้นกรอบ
หวานกรอบร่อนนะ
นะครับอ่าครับ
ตอนนี้ก็จะมีเงาะสีทองเพิ่มขึ้น
อืม
ครับ
นะครับในพื้นที่นาซานเองนะครับการจัดงานครั้งนี้ครั้งที่สามนี่จะจัดตั้งแต่วันที่สามกรกฎาคมนะครับ
ค่ะ
จนถึงสิบสี่ นะครับนะใน ในงานจะมีกิจกรรมเยอะแยะนะครับวันก่อนผมก็ไปประชุมแบ่ง เรื่องภาระหน้าที่แต่ละคนที่จะทำแล้วก็คือ เราจะเปิดกันวันที่แปด กรกฎาคมนะครับแต่งานเริ่มที่สามนะครับบริเวณริมคลองชวางนะครับ
อืม ค่ะ
อืม
นะข้าวเมืองนาซานตรงสะพานนั้นจะมีงานตรงนั้นแล้วนะครับจะมีงานสำคัญสำคัญก็จะมีของพิธีทำขวัญเงาะนะครับอันนี้จะทำที่ต้นเงาะต้นแรก
ค่ะ
ในวันที่สี่
ค่ะ
ครับ
นะครับ อันที่สองคือการประกวดขบวนแห่รถปุพชาตินะครับ
อืม
วันที่แปด
ครับ
นะรู้สึกว่าจะมีขบวนเยอะนะครับจาก
ค่ะ
หน่วยงานราชการในอำเภอนาอำเภอบรรณาธานเองนะครับนะ
ครับ
และที่สำคัญอีกอย่างคือการประกวดธิดาเงาะโรงเรียนนะครับก็เต็มไปแล้วนะ
อืม
อ๋อตอนนี้เต็มแล้ว
เต็มแล้วครับหมดสิ้นแล้วครับน้องอ้อม
สมัครไม่ทันแล้ว
<laughs>
ยี่สิบห้าคน
<laughs> ค่ะ
วันนั้นผมประชุมวันนั้นเต็มวันนั้นเลยครับเปิด
ครับ
อืม
เปิดได้สักหลับสักได้สองชั่วโมงเต็มแล้ว
อ่า
นะครับก็คือรับสมัครจาก ทั่วประเทศ
ค่ะ
นะครับนะมาสมัครกันแต่ก็จะมีเขาเรียกว่า
ครับ
ธิดานาซาน
ขวัญใจเอ่อขวัญใจ
อ
อ่า
หนาซ่าเลยวันนั้นืไหมอ่า
ม
รู้สึก
ครับ
จะสามคนจะมีสมัครของนาซานที่สามคนในสามคนนี้จะได้เป็นคนนาซานหนึ่งคน
อ๋อ ค่ะ
นะครับตรงนี้
อ๋อครับ
เรามีการประกวดเงาะโรงเรียนนะครับมีการแข่งขัน กินนะกินเงาะกินอะไรกันตรงนี้นะครับถึงจะจัดเป็นประจำทุกวันตรงนี้
ค่ะ
ที่สำคัญอีกอย่างคือการจัดทัวร์สวนผลไม้
อืม
มีอยู่สองวันนะครับวันที่หกกับวันที่สิบสอง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า
ค่ะ
นะครับ
อืมเป็น
ทั้งกินทั้งเที่ยวพาไปเที่ยว
การเที่ยว
อืม
ทัวร์หมดนะครับในที่สำคัญสำคัญก็มีภูเขาทรายมีเงาะตอนแรกมีคาเฟ่กลางสวน นะครับแล้วก็ กลับมาชมซี่เสียงแสงที่บริเวณคลองชาว
อืม
อืม
ค่ะ
ว่างตรงนี้นะครับ
ครับ
โอ้กิจกรรมกันแน่นเหมือนเดิมเลยค่ะท่านรอง
นะ ครับจัดที่ยังมีพวกปีนนาพงนาผ้าด้วย
อืม
นะครับคนที่สนใจ
ค่ะ
ครับ
ที่จะปีนนาผ้าบริเวณที่ตรงกับงานนะครับตรงนั้น
ค่ะ
อ๋อ ครับ ก็เป็นการจัดงานนะครับย้ำอีกทีนะครับท่านครับเชิญชวนนะ
อืม
สามถึงสิบสี่กรกฎาคม
สิบสี่กรกฎาคมนี้นะครับไปเที่ยวกันได้อะเนาะนาซ่านนะครับ
ค่ะ
อ่าแล้วก็ที่สำคัญมีง้อกินแน่นอนนะอันนี้
มีครับเพราะว่า
ครับ
วันที่ประชุมนี้ก็จะมีผู้ประกอบการที่เอ้ชาวสวนเงาะเนี่ยจะเก็บเอาไว้
ค่ะ
ครับเพื่อมาขายเพราะว่าปีที่แล้วนี่เงาะมันน้อย
อ
อืม
ปีนี้ก็เลืย
ม
เก็บเอาไว้เอามาขายงานนี้โดยเฉพาะเลย
ค่ะ
ครับ
ครับ อ่ะไปอีกหนึ่งเรื่องครับเรื่องโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งครับเป็นโครงการแบบไหนครับท่านครับและมีสิทธิประโยชน์อะไรบ้างนี้เพิ่งออกกันมา
อืม
อันนี้เหมือนทุกครั้งนะครับ
ครับ
ค่ะ
คนละครึ่งที่รัฐบาลเราให้
อืม
อืม
นี่แปดโมงเริ่มลงทะเบียน
วันนี้วันนี้
นี่วันนี้แล้วนะวันที่หนึ่ง
อ่าวันนี้ครับ
อ๋อนี่ลงแล้วนี่
กรกฎาคมแล้วนะ
ครับลงทะเบียนได้เลยนะครับ
วันนี้นะ ครับ
ค่ะ
นะก็จะได้รับสิทธิ์ ตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมถึงสามสิบเอ็ดตุลาสำหรับโครงการนี้นะครับคนละครึ่ง
ค่ะ
รัฐบาลจะออกให้ทั้งหมด
ครับ
ห้าแสนสิทธิ์ หนึ่งคนนี้ใช้ได้ ห้าสิทธิ์
อื
อืม
ม
แบ่งเป็นเมืองหลัก สามสิทธิ์เมืองรองสองสิทธิ์
ค่ะ
อืม
วงเงินค่าที่พักสูงสุด สามพัน ต่อคืนนะครับ แล้วก็ถ้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ย ในรัฐออกให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์รัฐออกให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับแต่ไม่เกิน สามพัน นะ
ไม่เกินสามพัน
ไม่เกิน สามพัน นะครับ
ครับ
อืม
แล้วก็จะมีคูปองให้อีกห้าร้อยบาทต่อหนึ่งสิทธิ์ด้วย
อืม
จะมี โรงแรมผู้ประกอบการอาหารต่างๆครับซึ่งสมัครเข้าร่วมโครงการนะครับ
อืม
ถ้า สนใจเข้าไปดูได้นะครับเราก็สามารถสมัครได้ ตั้งแต่วันนี้นะครับนะไปเปิดไปที่ สำหรับรายชื่อของร้านค้าเนี่ยเปิดไปที่เว็บเที่ยวไทยคนละครึ่ง
ค่ะ
ดอท คอม นะครับนะ
ครับ
หรือว่าแอปพลิเคชัน Amazing Thailand นะครับส่วนคนที่
ค่ะ
อืม
สมัครนะครับ ก็เปิดไปสามารถสมัครได้ตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมถึงสามสิบเอ็ดตุลานะครับโดย
อืม
ลงทะเบียนตั้งแต่หนึ่ง จองและชำระเงินค่าที่พักภายใน ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ ของวันเดียวกัน
ค่ะ
ใช้สิทธิ์ได้จากหลังจากจองชำระเงิน อย่างน้อยสามวันนะครับวันสุดท้ายในการเช็คเอาท์คือวันที่สามสิบเอ็ดตุลานะครับ
ครับ
ค่ะ
อืม
เงื่อนไขนะครับก็คือมีเลขประจำตัวสิบสามหลัก
อืม
นะอายุสิบแปดปีบริบูรณ์ขึ้นไปมีสัญชาติไทยสิ่งสำคัญคือต้องมีแอปพลิเคชันไทยดี
อื
อ่า
อืม
ม
ไทยดี
ยืนยันตัวตนผ่านอันนั้นนะนะคะ
ใช่ครับใช่นะครับ
อืม
นะเพื่อจะใช้ตรวจสอบสิทธิ์นะครับอันนี้เปิดในแอปพลิเคชัน Amazing Thailand นะเพื่อใช้สิทธิ์นะครับขั้นตอนมากอย่าเลยนะ
ค่ะ
<laughs> ผมก็อธิบายหมดเลยนะครับท่าน
<laughs>
อ่า
เปิดลงไปเนี่ยแปด
ค่ะ
ก็ก็มีรายละเอียด
ขั้นตอน
เขาก็มีขั้นตอนให้ทำ
อยู่ตามนี้
อ่าแปดขั้นตอนไปปั๊บปั๊บทำไปตามขั้นตอนต่างๆตรงนี้นะครับซึ่ง
ต่อไปเรื่อยๆอืม อืม
ห้าแสนสิทธิ์นะผมคิดว่าห้าแสนสิทธิ์นี่แป๊บเดียวก็หมด
ไม่
ถ้า
อ๋อ
น่าจะถึงสามสิบเอ็ดตุลาไม่ถึง
ไม่ถึงครับไม่ถึง
เดือน
นะเนี่ย
ถ้าท่านสนใจ
นี้นะครับ ถ้าถึงเดือนนี้
ก็รีบสมัครเข้าไปนะครับสมัครนะ
อืมอืม อ่าแค่ไปสมัครใครอยากไปเที่ยวโครงการเที่ยวคนละครึ่งของรัฐบาลนั่นเองนะคะแล้วก็ทีนี้อีกหนึ่งกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในสุราษฎร์ธานีเราค่ะท่านรองนั่นก็คือโครงการเดินวิ่งป้องกันอัมพาตแซงนำใจไทยทางชาติครั้งที่สิบเอ็ดละค่ะ
คนละครึ่ง ครับก็จัดทุกปีนะครับนะโดยทาง ศูนย์โรคหลอดเลือดสมองศิริราชนะครับคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลไม้และมีดลจัดนะครับครั้งนี้สิบเอ็ด ของสุราษฎร์จะจัดวันที่สองพฤศจิกาย
ค่ะ
อืม
นนะครับส่วนเส้นทางนี้เดี๋ยวทางคณะกรรมการจัดจะคุยอีกครั้งหนึ่งว่าจะจัด
ค่ะ
ที่ไหนอย่างไรนะครับ
ครับ
ก็ค่าสมัคร สามร้อยหกสิบบาท
อืม
แต่ถ้าสิบเจ็ดถึงสิบแปดปีก็สองร้อยสี่สิบบาท หักค่าใช้จ่ายแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ รายได้ต่างๆเนี่ยก็ให้กับมูลนิธิ นะครับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนะครับนะเพื่อที่จะเอาไปสร้างกิจกรรมรณรงค์เกี่ยวกับการโรคหลอดเลือดสมองนะครับซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เป็นสาเหตุที่ทำให้คนเสียชีวิตเยอะนะ
อืม
โดยเฉพาะผู้หญิงนะ
ครับ
นะ
อ๋อ
<laughs> ท่านรองเล่งเหมือนกันโดยเฉพาะผู้หญิงนะ
เพราะฉะนั้นต้อง
ออกกำลังกาย
ช่วยกันออกกำลังกายนะครับเดินวิ่ง
อืม
อ๋อ
ต่างๆนะครับนะ
ค่ะซึ่งทีนี้รายละเอียดเรื่องการสมัครค่ะผันพรึม
ติดต่อได้ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอะไรเลยครับนะ
อืม
อืม
หรือว่าโรงพยาบาลทุกแห่งก็จะมีนะครับ
ครับ
เปิดรับสมัครให้เราจนถึงวันที่ การรับสมัครนะครับ
ค่ะ
ถึงวันที่ ยี่สิบหกเริ่มยี่สิบหกพฤษภาถึงสามสิบเอ็ดสิงหา
ครับ
นะครับ
สามสิบเอ็ดสิงหานี้นะก็สมัครได้ที่สาธารณสุขจังหวัดหรือโรงพยาบาลก็ได้เหมือนกัน
ครับ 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 ได้หรือว่าเว็บ
อืม
ดับเบิลยู อาร์ บี สิบเอ็ด จุดไทย
ค่ะ
ดอท รัน นะ
อ่า
อืม
นะครับอ่ะ
ส่วนใหญ่แหละคนที่ไปร่วมกิจกรรมก็จะเป็นคนเดิมๆที่วิ่งเพื่อสุขภาพอยู่แล้วทุกครั้งนะครับอย่างครั้งก่อนเราจัดกันที่บึงกุนทะเล
ค่ะ อ่ะ ค่ะ
นะครับตรงนี้
ปีนี้อาจจะได้เห็นน้ำไม่มากขึ้นนะคะท่านรองเออมาดูแลสุขภาพกันมากขึ้นนะคะ
นะครับนะ ใช่ครับใช่
อ่ากลับไปวิ่งกันนะครับ
ค่ะ
เอาละครับอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นกิจกรรมใหญ่นะครับท่านครับก็คือเรื่องของสุราษฎร์ธานีเกมอันเนี้ยและก็ตอนนี้เนี่ยมีการจำหน่ายเสื้อนะครับเพื่อให้พี่น้องชาวสุราษฎร์เนี่ยได้ใส่กันนะรวมเป็นเจ้าภาพในกิจกรรมในครั้งนี้ครับ
อืม
ครับก็ถือว่าทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับได้รับเกียรติจากการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับเป็นเจ้าภาพจัดกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่สี่สิบเอ็ด
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็มีกีฬาอาวุโสด้วยแต่เราจะเริ่มที่กีฬาเยาวชนแห่งชาติก่อนก็คือสุราษฎร์ธานีเกมนะครับซึ่งท่านผู้ว่าเองก็ได้
อืม
ทำเสื้อเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์นะครับนะที่จะ
ค่ะ
ครับ
เชิญชวนพี่น้องโดยเฉพาะพี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ เป็นที่ระลึกนะ
อืม
ครับ
ครับว่าเราได้เป็นเจ้าภาพจัดกีฬาเยาวชนแห่งชาติแล้วก็ได้ใส่ด้วยนะครับ
ค่ะ
อ่าตัวนี้นะ
ซึ่ง
อ่า
ตัวนี้แหละครับ ในราคาสามร้อยหกสิบบาทนะครับ
ค่ะ
ครับ
อ๋ออันนี้ก็มีมีแบบขอจีนสามร้อยหกสิบมีขอป๊อก
มีคอจีนครับแล้วคอปอก
ราคาเท้ากันนะ
ด้วย
ราคาเท่ากันครับสนใจก็ไปได้ที่การกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีตรงนี้นะครับซึ่งทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ได้ความร่วมมือจากส่วนราชการต่างๆเกือบทุกหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็น
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
ท้องถิ่นต่างๆเนี่ยตอนนี้ก็
อืม
ใส่เสื้อกันทุกวันศุกร์เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์นะครับโดยเฉพาะ
อ่า
รายได้ที่ได้มาครับก็จะไปช่วยในการ ดูแลนักกีฬาด้วยแล้วก็ช่วยในการเป็นรางวัลรางวัลให้กับนักกีฬาด้วย
ค่
นะครับเพื่อเป็น
อืม
ะ
ความกำลังใจในการที่นักกีฬาของสุราษฎร์ธานีจะร่วมกันแข่งขันในการแข่งขันเยาวชน
ครับ
ในครั้งนี้นะคะอืมก็ไม่ท้อใจส่วนราชการนะพี่น้องประชาชนก็ไปห้าซื้อมารวมกันไส้เป็นเจ้าบ้านต้อนรับนักกีฬา
กีฬาแห่งชาติครั้งนี้ด้วยครับ ได้ครับได้ได้ช่วยกันประชาสัมพันธ์ ครับเรา
ตอนนี้
อืม
เป็นเจ้าภาพที่ดี
ออกมายังกับเสื้อออกมาแล้ว
เสื้อออกมาไล่วันแล้วครับไปตอนนี้มีจำหน่ายอยู่ตลอดที่การกีฬา ช่องจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่
ครับ
ค่ะ
สนามกีฬากลางครับไปสามารถไปติดต่อซื้อได้เลย
สามร้อยสิบบาทนะครับ
อืม
ครับ
อ่าไปซื้อ
ยี่ห้อแกนสปอร์ตกับเนื้อผ้าดีใส่เดี๋ยว
อ๋
ผ้าดี
เย็นสบาย
อ่า
อ ถ้าวันหน้านะครับตั้งกับวันที่เรามีการแข่งขันกีฬาการรณรงค์
วันนี้มีแข่งขันกีฬาเนี่ยก็จะมีเสื้อเนี่ยเป็นลักที่ให้ทั้ง จาก เจ็ดสิบหกจังหวัดที่มาเนี่ยนะครับได้ใส่เสื้อตัวนี้ด้วยอ่าครับเราจะแจกให้เขาด้วย
อืม อ๋อ ซึ่งเราคนสุราษฎร์ก็ใส่
ใช้ได้เลยครับ
แล้วก็ใส่กัน
ใส่ต้อนรับกันนะครับ
อ่าครับพอจะไป
ถือเป็นการต้อนรับด้วยอืม
ใช่ครับผมใช่
การแข่งขันจะเกิดขึ้นช่วง ปีหน้าไหมครับ
ปีหน้าหกสิบหกเก้าครับรู้สึกจะเป็นเดือนมีนาถ้าจำไม่
กา
อ๋
มีนานะครับมี
ผิดนะ
อ
นาโอ้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการแข่งขันรายการใหญ่นะครับสุราษฎร์ธานีเกมคนทั้งประเทศเนี่ยมาบ้านเรานะ
ค่ะ
ใช่ครับคนมาเป็นหมื่น
อืม นั่นแหละค่ะ
เป็นหมื่น
อ่าละค่ะอ่ะแล้วสุดท้ายนะก็ให้ท่านรองค่ะได้แนะนำอีกทีหนึ่งเชิญชวนพี่น้องชาวสุราษฎร์รวมกันซื้อเสื้อแล้วก็รวมกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีด้วยค่ะ
<laughs> ก็
ครับก็ การแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับนานๆจะได้กลับมาที่นี่หลายปีแล้วนะครับที่สุ
ค่ะ
อืม
ราษฎร์ไม่ได้เป็นเจ้าภาพ
ครับ
ก็อยากให้พี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้เป็นเจ้าภาพที่ดีนะครับแล้วก็ให้การต้อนรับนักกีฬาที่มาในปีหน้านะครับและที่สำคัญคือ จะต้อง สร้างจิตสำนึก
อืม
ให้ ในฐานะที่เราเป็นเจ้าภาพเนี่ยจะต้องช่วยกันประชาสัมพันธ์นะครับก็เชิญชวนนะครับนะใส่เสื้อเราเราไปไหนมาไหนเขาได้เห็นว่าโอ้ปีหน้าสุราษฎร์ธานีเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันสุราษฎร์ธานีเกมกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่สี่สิบเอ็ดนะครับ
ค่ะ
นะครับก็เชิญชวนนะครับไปซื้อกันได้นะครับวันนี้รายการชาวใต้ต้องขอบคุณนะครับท่านนันทวัฒน์เจริญวันรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีให้เกียรติรายการกับขอบคุณครับท่านรอง
ขอบพระคุณท่านรองค่ะ
ครับครับ
ช่วงนี้เราพักกันสักเดียวคุณผู้ชมคะแล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้าลบมาแหลกข้าวกันแล้วค่ะ